โปรโมชั่นสุดปังกับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2023 คันนี้นะคะ ราคาตาแตกมากเพียง 315,000 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอน พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการค่าโอนต่างๆนะคะ ค่าประกันภัยฟรีให้หมดค่ะ ออกรถก็ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ และยังมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครมาจากคลิปนี้นะคะ เอาโปรโมชั่นยางใหม่และน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปด้วยค่ะ ใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ติดตามได้ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับน้องมิ้นไมค์ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้อยากจะมาขอร้องทุกคนนะคะว่ามาซื้อคันนี้เถอะ ขายถูกกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนเลยค่ะ นี่เลยน้อง Mitsubishi Mirage 1.2 GLX Dynamic Shield ปี 2023 คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 14,000 นิดๆเอง ถือว่าใช้งานน้อยมากและราคาก็ถูกสุดๆเลยค่ะ เพียง 315,000 บาทนะคะ ค่างวดบอกเลยว่า 5 ใบเทาเท่านั้นแค่คุณค่ะ แล้วที่สำคัญนะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะคุณขาค่างวดก็ถูกราคาก็ถูกแถมรับประกันจึ้งแบบนี้ได้รถใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาชมรอบคันนะคะ แล้วก็ออปชั่นต่างๆนะคะ ของ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2023 คันนี้มาดูกันเลยจ้ะ รถของเขานะคะจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาจากโรงงานเลยบอกเลยว่าเป็นหน้า Dynamic Shield หน้าใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องเขาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เขาก็จะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่นะ เราสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield นะคะ สวยๆเท่ๆเลย คือหน้านี้มันจะเป็นหน้าใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Xpander Pajero Mirage Attrage นะคะ ก็จะเป็นหน้านี้หมดเลยไททันก็เป็นหน้านี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะเขาจะเป็นระบบพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยนะคะ ที่เปิดประตูรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะจ๊ะ มีกันสาดมาให้พร้อมนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ คาดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ดูเท่มีใส่อายไลเนอร์ให้ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มีครบเลยนะคะ อันนี้จะยังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็ไม่มีกล้องหลังจริงๆสามารถติดเพิ่มได้นะ ติดเพิ่มได้ถ้าใครต้องการ บอกว่ามาจากคลิปนี้ เดี๋ยวทำเพิ่มให้เลย นี่ <coughs> อย่างที่บอกว่าน้องเป็นแบบ 5 ประตูนะคะ เป็นโฉมแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตู โช้คยังดีอยู่เลยทุกคนนี่บอกเลยว่ารถไม่เคยผ่านการชนอย่างแน่นอนนะคะ 100% มากโช้คยัง 100% มากทุกคน แล้วก็น็อตนี่ไม่เคยถอดไม่เคยอะไรสามารถเข้ามาเลือกดูเข้ามาดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะคะมาร์คอาร์คทุกอย่างยังคงสภาพเดิมหมดทุกอย่างเลยนะคะ ด้านหลังก็มีถาดท้ายมาให้นะคะ ต่อด้วยพรมรองข้างใต้อย่างนี้นี่ ตัวนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะเขาเป็นโฉมใหม่จะไม่มียางอะไหล่น้องจะเป็นชุดช่วยเหลือฉุกเฉิน เติมลมฉุกเฉินนะคะ แต่ก็จะมีบล็อกถอดล้อถอดอะไรมาให้เนาะจะเป็นตัวเติมลมฉุกเฉินนะคะเขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะ หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่ยางอะไหล่ไม่มีให้หรอ รุ่นใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะทุกคนนะประมาณนี้นะคะด้านหลังก็ ลองมาดูของจริงกันได้นะคะอย่าจะหาว่าแบบโอ้เซลล์ก็อวยอยากจะขายไงเปล่ามาดูนี่เห็นไหมแต้มสีแต้มอะไรยังเดิมอยู่เลยคือรถเหมือนรถใหม่เลยอ่ะจริงๆไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุมาเลยมันก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะคะมันก็เป็นแบบ 5% 5% เท่านั้นแหละนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่เราบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากเดิมนะคะเรียกได้ว่ามันเท่กว่าเดิมนะคะก็คือล้อนั่นเองตัวนี้เขาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะน้องก็ยังคงเป็นล้อกระทะมีฝาครอบนะแต่ล้อกระทะแบบเดิมอะคือมันจะดูแบบ เรียบๆอะแต่อันนี้คือดูเหมือนล้อแม็กเลยเห็นไหมคือแบบเป็น two-tone สีเทาสีดำอย่างนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คือเป็นล้อกระทะฝาครอบเหมือนเดิมนะคะแต่แค่ฝากระทะเขาเปลี่ยนลายให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะคะอันนี้ยางปี24เลยนะ คือยางใหม่แบบ ใส่ยางใหม่ให้พร้อมอย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นนะตอนนี้นะคะเราให้ยางใหม่4เส้นแล้วราคาน้องก็ถูกแบบตาแตกมากราคาแบบ โปรโมชั่นที่สุดของชีวิตแล้วนะคะ 315,000 บาทและได้ยางใหม่อีก4เส้นนี่คือยางปี24เลยนะยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะใครสนใจคันนี้นะคะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของบอกเลยว่าได้รถคันนี้ไปใช้งานยาวๆเลยค่ะ นะคะในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะหลายคนบอกว่าโห ให้ดูแต่ข้างนอกนี่เธอเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่เลยทุกอย่างเดิมหมดโอ้โหแน่นมาก โอ้โหดึงได้ไม่เป็นไรนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คต่างๆนะคะยังคงเดิมหมดทุกอย่างเลยสามารถมาดูกันได้ของจริงค่ะที่นี่ของจริงรถใหม่จริงรถ สภาพดีจริงๆนะคะคัดมาอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถยนต์มือสองมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้มาดูตัวจริงกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้บอกเลยนำเสนอมากทั้งโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ที่นี่แน่นอนนะคะเดี๋ยวต่อไปจะพาทุกคนไปชมภายในของเขากันบ้างนะคะว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างที่อาจจะเปลี่ยนไปจากโฉมเดิมเล็กน้อยไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในของ Mitsubishi Mirage นะคะตัวนี้จะเป็นปี 2023 เลยนะคะเรียกได้ว่า คือออปชันข้างในมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของรุ่นนะคะอย่างจากเดิมเนี่ยจออาจจะเล็กหน่อยอันนี้จอจะใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออาจจะอยู่ในเขาเรียกอะไรอะออปชันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากโฉมเดิมมากนักนะคะที่เปลี่ยนจากโฉม 19 มาเป็น Dynamic Shield เนาะ Dynamic Shield ก็จะมีความตัดๆที่เราพาดูข้างหน้านะคะรอบนอกเมื่อกี้นี้นะคะออปชันด้านในก็จะไม่ต่างกันมากค่ะทุกคนค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากนอกจากเปลี่ยนหน้าจอใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่คอนโซลด้านหน้าก่อนเลยนะคะรถก็ยังคงมีแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนเดิมนะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนเดิมมีที่ฝั่งคนนั่งนะคะแล้วก็ที่พวงมาลัยคนขับนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องแอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย 4 ช่องเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ 4 ช่องเหมือนเดิมนะคะ ที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แต่การใช้งานก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นระบบทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ FM AM ได้บลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆได้นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ความ smooth อาจจะ smooth มากกว่าเดิมหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขานะคะ ตัวแอร์ก็ยังคงเป็นมือหมุนนะคะ เป็นอนาล็อกเป็นมือหมุนแบบนี้เนาะ เหมือนกันเลยค่ะ เพิ่มความแรงเป็นความเย็นของตัวแอร์นะคะ ความแรงของลมนะคะ แล้วก็เป็นโหมด นะคะ แล้วก็มีระบบไล่ฝ้าให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวปรับเอาอากาศไว้ในรถ เอาอากาศจากข้างนอกเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ก็ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ยังคงสภาพเดิมนะคะ ที่เปลี่ยนไปจากโฉมเก่านะคะ ก็จะเป็นพวกหน้าจอนะคะ ที่ดูใหญ่ขึ้นดูทันสมัยขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ระบบลำโพงก็ยังคงเป็น Dolby อยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตัวแปลงไฟตรงนี้ก็จะมีมาให้1ช่องนะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไว้เสียบกล้องหน้ารถได้อะไรได้นะคะ หรือจะเสียบตัวแปลงไฟแล้วก็ชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ มีระบบ auto stop นะคะ แล้วก็มีช่อง USB ให้1ช่องนะคะ แบบนี้นะ ช่องใส่เหรียญที่วางแก้วน้ำนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนเดิม เกียร์ออโต้ขั้นบันไดเหมือนเดิมเลย ไม่ได้เปลี่ยนรูปโฉมอะไรนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ กล่องใส่ของไม่มีเหมือนเดิม มีที่วางแก้วน้ำเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งปกติโฉมเดิมอะค่ะ ถ้าเป็นเบาะนั่งเขาอะโฉมเดิมเขาจะไม่มีที่พักแขนแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นโฉมใหม่ก็เพิ่มที่พักแขนมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าเป็นโฉมเดิมเนี่ยจะต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีที่วางแขนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเขาก็จะ ไม่มีนะคะ ก็สะดวกสบายดีนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบระบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 14,513 กิโลเมตร ถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ รถ ใช้งานไปปีนึงอะตีกลมๆไปปีนึงแล้วกันนะคะ พอรถเป็นรถปี 2023 เนาะ ใช้งานไปปีนึง พอนี้เพิ่งจะต้นปีเองนะคะ ใช้งานไปปีนึงไมล์วิ่ง 14,000 นี่ถือว่ากำลังดีนะ ใช้งานไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ พวกระบบต่างๆก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ กระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ม่านบังแดดก็มีกระจกไว้ส่องหน้าให้นะคะ ประมาณนี้เลยทั้ง2ฝั่งนะคะ ทั้ง2ฝั่งเลย นะ ไฟเก๋งนะคะ ก็จะมีอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม โอ้ สว่างมากเลย <laughs> ไม่น่าเปิดเลย สว่างมากนะคะ ส่วนตัวเบาะของเขานะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เบาะผ้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนลวดลายนิดนึงนะคะเป็นลวดลายที่ใหม่ขึ้นเนาะ แต่เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับเบาะผ้ากับเบาะหนังนะ หลายคนก็บอกว่าอุ้ยไม่อยากได้เลยเบาะผ้าทำความสะอาดยากจังเลย บางคนก็บอกว่าไม่อยากได้เลยเบาะหนังอ่ะมันร้อนนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลเนาะว่าบางคนเขาก็จะชอบเป็นเบาะผ้า บางคนก็ชอบเป็นเบาะหนังอย่างบางคนที่บ้านมีลูกเล็กอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบขอเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ไหมอยากได้เป็นเบาะหนังอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดแบบความที่แบบนั่งรถแล้วมันร้อนนะเนาะก็ อาจจะให้ขอเป็นเบาะผ้าก็จะดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ลิ้นชักใส่ของก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะใส่พวกเอกสารรถอะไรกันนะคะ จะบอกว่า มีหลายคนนะที่เข้าใจผิดว่าไม่ยอมพกเอกสารประจำรถนะคะ ก็คือสำเนาเล่มรถนั่นเอง หลายคนเก็บไว้บ้านบ้างแหละ หลายคนไม่พกติดรถบ้างแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ต้องพกติดรถไว้นะคะ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของของเรานะคะ ต้องพกติดรถไว้บ้างเนาะ ในส่วนของความสะดวกสบายในการนั่งนะคะสำหรับรถ Mitsubishi Mirage นะคะ ก็เป็นรถขนาดเล็กนะคะ รถเล็กกระทัดรัดเลยนะคะแบบ5ประตูพับเบาะอะไรได้อะไรอย่างนี้เนาะ จากที่ลองนั่งดูก็ไม่ได้กว้างจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แคบจนอึดอัดนะคะ ก็สามารถใช้งาน ทั่วไปได้นะคะสำหรับใครที่จะเป็นรถคันแรกหรือไม่ได้อยากจะผ่อนแพงมากนะคะ อยากจะผ่อนเบาๆ 6,000 กว่าบาท 7,000 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นั่นแหละเลือกคันนี้นะคะ เป็นรถที่ใหม่มากนะคะ อันนี้บอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บอะไรเลย เพราะรถเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะคะ รถเพิ่งจะมาจากลูกค้าสดๆร้อนๆเลย เราก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าเฮ้ยเนี่ย เราได้รับจากลูกค้ามาสภาพนี้แล้วเราขายสภาพนี้มัน ของแท้จริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันดูบ้างนะคะ ว่าถ้าเกิดความเป็น5ประตูนะคะ จากที่เราเคยรีวิวแอททา4ประตูไปเนาะมันก็โอเคกว้างอยู่แต่เราลองมานั่งเป็นโฉมมิราจดูนะคะ ที่เป็นโฉม5ประตูเนี่ย มันจะนั่งแล้วมันจะรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูความกว้างด้านหลังกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันด้านหลังนะคะสำหรับการมานั่งด้านหลังนะคะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าคนอ้วนหน่อยร่างกายใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะนั่งแล้วแบบมันดูเมื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราในความรู้สึกเรานะนั่งแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่ได้อึดอัดอ่ะก็คือสามารถนั่งเดินทางไกลได้สบายๆนะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกรอบนะคะ ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะ ปี 2023 นะคะ ย้ำเลยนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะสำหรับราคาที่เรียกได้ว่าจัดโปรหนักที่สุดในศตวรรษเลยนะคะ ราคาตาแตกมากทุกคนค่ะ ฟังให้ดีๆนะคะ ราคาเพียงแค่ 315,000 บาทนะคะ เฉพาะเลยนะคะ ต้องบอกว่าเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอไปค่ะ แคปหน้าจอไปแล้วส่งไปที่แอดมินเพจของเรานะคะ จะส่งไปทางช่องทางของ LINE แอดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเพจรถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่ก็ได้นะคะ แคปหน้าจอไปเลยค่ะว่าสนใจคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษสุดๆ ปังสุดๆ ไม่มีใครกล้าขายราคานี้อย่างแน่นอน 315,000 บาท ย้ำค่ะ 315,000 บาท รถปี 2023 นะคะ คุณขาไมล์วิ่งแค่ 14,000 เหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องด้านหน้าด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ ด้านในของตัวรถนะคะเบาะของเขาเนี่ยจะพับได้แบบ 60-40 นะคะ จะนั่งฝั่งหนึ่งขนของฝั่งหนึ่งหรือจะพับลงมาทั้ง 100% เลยก็ได้นะคะ แล้วนี่จะบอกว่าข้างหลังเขาจะมีแบบที่วางของแบบนี้ให้เราด้วยนะ คือจริงๆแล้วมันเป็น ที่เหมือนบังสายตานะคะ เวลาที่แบบเขาเรียกว่าบังสายตาจากมิจฉาชีพมันช่วยได้จริงๆนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ช่วยได้จริงแต่ว่าเราก็สามารถเอาวางของได้นะคะ แต่ถ้าเกิดวางพวกตุ๊กตาก็อาจจะบังทัศนียภาพการมองคนขับเนาะอาจจะวางของกินไหมวางกรุบกริบอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ใส่ของนะคะ รู้สึกว่าจะสั้น สั้นผิดปกติ อันนี้ทำออกมาสั้นสั้นนิดนึงก็อาจจะใส่เล็กๆน้อยๆได้นะคะ ใส่พวกม่านบังแดดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ประมาณนี้เลยลำโพงก็มีทั้ง4ประตูเลยนะคะ ฟังกันแบบ surround อย่างที่บอกว่าระบบเครื่องเสียงเขาเป็นระบบ Dolby เนาะก็คือเป็นระบบ surround รอบทิศทางนะคะ นั่งอยู่ข้างหลังก็สามารถฟังเพลงชิลๆได้อะไรได้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ค่างวดเบา บอกเลยคันนี้ค่างวดเบา เบา 5,000 กว่าบาทเองคุณขาจะเอารถไปใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือจะเอาไปหารายได้ก็ได้นะคะ หรือจะให้เป็นรถคันแรกที่ ได้รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย คุณภาพดีรับประกันเลิศนะคะ ราคาตาแตกราคาจับต้องได้นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2023 คันนี้เลขไมล์วิ่งแค่ 14,000 นิดๆเอง 14,500 กว่าๆเองนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ ลองมานั่ง ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ว่าเอ้ยนั่งแล้วเราชอบไหม ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะใครบอกว่า Mitsubishi Mirage เป็นรถของผู้หญิงผู้ชายขับไม่ได้ ไม่จริงแม่ผู้ชายก็ขับได้นะคะเผลอๆเอาไปแต่งดีๆนะเท่เลยระเบิดเลยนะคะ Mitsubishi Mirage เนี่ยเขาเป็นความแบบ รถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่ายขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันด้วย และที่สำคัญไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายถูกกว่าที่อื่นอีก โอ้โห เธอฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วบอกตรง 315,000 บาท วันนี้แคปหน้าจอคันนี้ไปเลยค่ะนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักแชทหาแอดมินเลย @mc99 ก็ได้ หรือจะไปที่เพจ Facebook ก็ได้นะคะ เพจรถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่แคปคันนี้ไปเลยแล้วก็ส่งให้แอดมินเลย คุณน้องค่ะ พี่สนใจคันนี้พี่ต้องการทำเรื่องเลย พี่ต้องการซื้อเงินสดมาเลยค่ะคุณพี่ค่ะ แต่บอกก่อนว่าราคานี้คือราคาพิเศษ ราคาสุดท้าย ราคาแบบไม่ต้องต่อกันแล้ว ราคาเอาแบบเฉือน กันได้เลยนะคะ เฉือนกับที่อื่นได้อย่างแน่นอนนะคะ ราคาแบบตาแตกอะคือจับตานี่คือตาร้อนเผาเลยในราคา 315,000 บาท สุดๆนะคะ เอาคันนี้ไปเลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าสะอาดเรียบร้อยขนาดไหนเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเรายังไม่ได้มีการทำความสะอาดรถกันแบบ 100% นะคะ อันนี้แค่แบบรับจากลูกค้ามาแล้วก็มารีวิวเลย เพราะว่าอยากจะจัดโปรให้กับลูกค้าที่มาดูรถที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่จริงๆ คันนี้คือถูกตาแตกมากนะคะ ทุกคนลองเข้ามาดูกันได้นะคะ อันนี้เราดูผ่านกล้องกันก่อนเนาะ ทุกอย่างยังคงเดิมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น mark ปั๊ม ABS เอยจุดแต้มต่างๆนะคะ จุดแต้มจากโช้คจากอะไรน็อตไม่เคยถอดไม่เคยผ่านการขันมานะคะ โครงเขาเรียกคานคานด้านหน้าไม่เคยผ่านการดัดนะคะ mark เดิมยังอยู่อาร์คเดิมยังอยู่ครบนะคะ เครื่องรับประกันให้ 1 ปีนะคะ หรือ 10,000 กิโล เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนจะส่งมอบน้ำหม้อน้ำตรวจเช็คให้น้ำยาแอร์ตรวจเช็คให้ทุกอย่างตรวจเช็คให้หมดรวมถึงแบตเตอรี่เราก็ตรวจเช็คให้นะคะ เราดูแลให้พร้อมเลยก่อนที่จะส่งมอบถึงมือคุณรถคันนี้จะพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูกันเถอะมาดูตัวจริงกันได้นะคะ เพราะว่าคันนี้เราเอามาขายถูกจริง 315,000 บาท ย้ำราคากันหลายรอบมาก เพราะอยากให้ทุกคนเข้ามาดูค่ะ ค่างวด 5 ใบเทาเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกๆแบบนี้นะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยสภาพทุกอย่างยังเดิมนะคะ ดูดิ แผ่นกันความร้อนนี่คือยัง 100% อยู่เลยนะคะ สีรถยังไม่เคยผ่านการทำสีมาเลยดีกว่านะคะ ทุกอย่างเดิมมากอยากจะให้ทุกคนได้มาลองดูตัวจริงกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราค่ะ อย่าลืมมาดูตัวจริงน้องกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะสวยสมคำร่ำลือไหมบอกแล้วว่ารถคันนี้ได้มาแบบโอ้โห นึกว่าได้รถป้ายแดงมาเลย ที่เอามาขายนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยรถมีปัญหาหรือเปล่าเราเอามาขายนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมนะมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนรถที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งรถคันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะคะ ราคาถูกสุดๆ 315,000 บาท เชื่อว่าไม่มีใครขายถูกกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดไม่มีวันปิดค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ เพจรถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ หรือจะเป็น LINE แอดนะคะ @mc99 นะคะ ช่องทางของ TikTok ก็เป็นไมค์คาร์แกลเลอรี่เลยค่ะ แล้วก็ช่องทางของ YouTube นะคะ การรีวิวรถแบบทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ เราก็จะมีการอัปเดตรถที่มาใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะสอบถามข้อมูลแบบเร่งด่วนนะคะ สามารถโทรได้เลยที่เบอร์ 0868998968 ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางแล้ววันนี้นะคะ ใครอยากทราบเส้นทางการมาของร้านเรานะคะ สามารถเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์เลยไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ แล้วก็จะมีตรงขอเส้นทางนะคะ ก็จะมี location นะคะ พาคุณลูกค้ามาถึงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รถยนต์มือสองนะคะ รถที่ดีขายกันอยู่ที่นี่เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าที่นี่มีแต่รถดีๆ เท่านั้น เพราะรถไม่ดี เราไม่มีวันขายค่ะ รถทุกคันนะคะ โอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและไม่มีรถน้ำท่วมมาขาย ไม่มีรถย้อมแมวมาขายให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอน ที่นี่มีแต่คำว่าคุณภาพเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องมิ้นแล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รถยนต์มือสองนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา